พ่อรุ่นแม่ตูนล่ะครับมื้อนี้เราต้มกินตัวนึงครับต้มซั่วแซ่บๆถ้ามากินนำกันเด้อครับโอ้โห สุดยอดเลย
น้ำ ปันน้ำใบเตยได้น้ำตะไคร้
มื้อนี้แหละถ้าลูกสาวเป็นคนซั่วสู่กินเพิ่นถึงก็มาฮอดไปเอาปลาแห้งเพิ่งมาครับพี่น้องเสิร์ฟเบอร์มะขามอ่อนเสิร์ฟตะไคร้หอมๆพี่น้องเอ้ย
พอแล้วพอ
อันนี้น้ำลง มันสิลวงน้ำคือรอบนั้นจำได้บ่
เอา
<laughs> สิกินให้เบิดนี่เลย
โอ้กินเบิ่งซะก่อน เพิ่นหน่อย
เดี๋ยว สวัสดีครับพี่น้องผมพ่อน้อยซอยเดิมว่าละต้มไก่สวาครับมื้อนี้
สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับ
ฮ้อนวะครับฮ้อนวะ
<laughs> โอ้ ฮ้อนปะ
เดี๋ยวตาค้างหม้อก่อน
หลานหน่อยมากวนพี่น้องเอ้ย
ต้มไก่สู้กินนี่ ทำมากับหลานน้อยมาดินนำ ลูกน้องแอม
พ่อใหญ่น้อยสิต้มซั่วไก่มื้อนี้
ต้มซาพี่น้องต้มซาหมดน้ำมื้อนี้มาถังพอดีบ่เนาะ
เอาหมดเลย มันละตก อย่าเอ็ดมันละตก
อย่าถอยหลังเด้อมันละตกคันตกโต๊ะฮัลโหลโอ้ยตายพอรอดิ
อุ้ย
อย่าถอยหลังเด้อ
อ่ะเยี่ยมเยี่ยมก่อนลูกบายก่อนบาย สิบสิบบายอ่ะบายบาย บายจุ๊บจุ๊บบายบายก่อน โอ้
เสื้อห้องแห้งแท้หลาน นี่เด้ครับไก่ก็ได้ไก่พ่อรุ่นแม่ตูนล่ะครับ
พอดีตัวนี้
พอดีลูกสาวลูกเขยเมื่อบ้านเมื่อก่อนเพิ่นก็เลยได้ไก่มาสองตัวมื้อนี้ละต้มกินตัวนึงครับต้มซั่วแซ่บๆถ้ามากินนำกันเด้อครับพี่น้อง ไปตัดเปลือกมะขามอ่อนใบมะขามอ่อนเพิ่งมา หน้าบ้านล่ะครับ
ร้านหน่อยกับวน
ตะไคร้ เครื่องปรุงมันแต่ว่าเราไปเสิร์ฟเกลือไว้ก่อนแล้วยังละทุบตะไคร้ไปลง อ้าวหลานก็เอ็ดเลยดิ
บักลาอย่าไปเปิด เถ่าเอาเกียงไปทับไว้นะ
เสิร์ฟเกลือไว้ประมาณนี้แหละครับ
อย่าไปเอ็ดเด้อลูกอย่าเอ็ดเอาเขียงมาทับ
เพื่อให้น้ำมันโนครับพี่น้อง วันนี้เราทุบตะไคร้มาซื้อ จับกันเด้อเพิ่งตาละต้มไก่สู้กินนี่เยอะบ่ พากินต้มไก่น้ำตาเด้อ
เอาแทนที่จะใส่เขียง
<laughs> นั่นละ เหมาะนี่เอานี่ละ
<laughs> โอ้ยโอ้ย มันถึงว่าว่า
มีวัมละ
เออนั่นล่ะมันสิใส่เกลือหมด
ไปเอ็ดอันเกลืออีกตาวัมเด้อคันหุบ
ฮ้อนแดดเด้อพี่น้องเอ้ยจนค่ำจนมืด เบิ่งเสียงหลานหน่อยก็ได้
โอ้ไฟก็ทันใจขนาดเลย
งอกๆแงกๆอยู่นี่อย่าไปเด้อลูกอย่าไป
ดูซินฮายาโตะ หมอท็อป
มาถอบมาค่ำแล้วว่าแล้วฮ้อน
ครับเสื้อตะไคร้ลงไปบานี้ก็ได้
ฝาหม้อปิดซะก่อนบ่เฒ่า
ต้มไก่ซวาให้มันเดือดอย่างเราไก่มาเซื้อบัดนี้
บ่ปิดก็ได้ดอกคนกำลังเดือด ฝาหม้ออยู่ในเรือน
ว่าจะเติมถ่านนี่เดี๋ยวมันซอบไก่ละเปื่อย
มันบ่ได้เปื่อยยากเด้เฒ่าไก่นุ่มๆจั่งเติมจั่งเติม
แม่นบ่
แง้งหยังลูก บักหลาก็หวัดดีครับคันอยากให้ยายฝากแง้ง ครับ
เพื่อละวัดดีดุกว่านั้นเนาะ โอ้มีแม่นฝามันนั่น
ทางในบ้านในบ้านฮอดยามแมงก็ฮ้องแง่แง่ล่ะ เบิ่งแหน่จนค่ำจนมืด หมดแสงแดดแล้วก็ยังบ่ทันได้เซาร้อนอยู่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้ตาน้อยปิดลูก โอ้หลานน้อยก็วน
กินเนื้อ
หึ
กินเนื้อ
สิ้นเด้ที่กินอยู่บ่สิ้นยังถามหาลูก
ไป
วันนั้นจั่งใส่บ่เฒ่าวันนั้นจั่งใส่บ่
กินลูกชิ้นเข้าไป เออหม้อฟดซะก่อนหม้อมีทันฟด
อ้าววันนั้นจั่งใส่เนาะ เอามาใส่บัดนี้ ฟดบุบๆล่ะ
หม้อคือละเดือดคือละฟดนั่นแหละครับพี่น้องเตรียม เบอร์มะขามไว้ก่อนโอ้โห
โอ้
สุดยอดเลย
น้ำ ปั้นน้ำใบเตยเด้น้ำตะไคร้
ไก่ก็พอดีแซ่บเลย ขอบคุณหลายๆเด้อพอรุ่นแม่ตู้ ปึ๊บ บาท เบอร์มะขามปกเลยล่ะพี่น้องบาท
เอาฝามาปิดแบบนี้
นี่ ต้มประมาณ 40-50 นาทีนี่แหละครับเปื่อย
ผู้ฮอดพุ่นมันชั่วโมงแล้ว
มีอำนวดชั่วโมงไก่พอดี มีทันได้เท่านี่พอดีแซ่บ ตลอดชั่วโมงเปื่อยปวดเด้
เอ้าก็50มันก็สิฮอดแล้วเด้30ของใคร เว้าไป
เบิ่งบรรยากาศตอนแลงๆพี่น้อง เป็นตะฝนตกกี่ได้มื้อนี้ก้อนใหญ่ ดำปื้อๆอยู่ มีตกมาหลายมื้อแล้วครับพี่น้อง 3-4 มื้อ 5 มื้อแล้วห้อยคือฮ้อนแท้ฝนบ้านน้องจอมตากองก็กำลังดังไฟนึ่งข้าวเท่าปลาเอ็ดกินแรงคือเดียว ทางนี้ก็ยายปางก็กำลังจะ ล้างแตงไว้ทักกับครับพี่น้อง
ผักแพรวเราได้บ่เอาอยู่นี่ซั่นบ่
ฮะ โอ้ผักแพรวบ้านเฮาจะปรุงยังไปเด็ดเอามันยังสดดีอยู่คือๆนึง เอ็ดกับข้าวไว้ท่าลูกสาวลูกเขยครับ เพิ่นไป ซื้อปลาแห้งอยู่ตอนนี้
หาสินค้า
หาสินค้ามาขายส่งให้พี่น้องกินนำครับ ตรงนี้ปลาแห้งก็จะอึดจักหน่อยซะเด้มัน เพิ่น
หน้าฝนน่ะ
หามีค่อยได้ปะเลยครับพี่น้อง โอ้คือเป็นแต่แซ่บแต่มายำมึงจักหน่อยกันนะเฒ่า นี่พี่น้องกินแตงเด้อครับ โอ้ นี่มัน40 นาทีแล้วบ่พี่น้องได้การแล้วเว้ย
ไปจมไป
<laughs> พูดอะเปื่อยอย่างคัก
คันเว้าอิหยังเว้าบ่คือหมู่
โอ้ยกันฮอ
วินแดดแล้วเว้าไปทั่วพี่น้อง
ดชั่วโมงก็ค่อยแห้งเนาะ
ประเทศเธอที่เลอ
โอ้ เอาเนี่ยเมื่อตั้งหม้อในใหญ่เอ้ย เอาละ ขาเก่งเอาละ คือหอมแต่มีท่านได้ปรุงไปเลยก็หอมเบอร์มะขามอ่อนห่วยห่วย
เอาตั้ง เอาไก่คือมันเด้อ
ไงไม่ต้องห่วงไก่พอดีแซ่บ
นั่งก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
ทับทีก่อนนะใบตองก่อน
โอ้ยคัดเด้อ
สวาไก่มือ
หอมเด้อ ตุยตุยตุย
นี่ได้ซอยหอมนำ
เอาลงใต้นี่บ่
เราได้เอาลงสีเสือกระตุกนี่ละ <coughs> เราได้สีซะก่อนอย่างละสวาพี่น้อง เตรียมอุปกรณ์ไว้ ฮ้อนบ่ใหญ่
ฮ้อนตัวเนาะ ตรวจมา มันพอแห้งแล้วเด้น่ะมันสินอกแล้ว
โอ้มัน ยกเงินมาละหาดก่อนแล้วนี่
เอาก็ ส่วนเข้าไป
เดี๋ยว
นี่เด้
ได้อยู่ได้อยู่
เออ
นี่แหละ โอ้โห น่ากินบ่พี่น้อง เปิดอย่างงาม มันนี่ก็ละสีออกมันเป็นชิ้นๆครับนี่กินง่าย
เอาทันละ
ที่แรกว่าเรามีสีออกมันกินยากก็ขึ้นไปขึ้นมา
อีกเลย เอาซ้ำนั่นละ
ต้องเอาตอนน้อยบ่ยาย มันยังฮ้อนครับพี่น้องโอ้ตับมันพี่น้องคนน่ากินบ่ เมื่อนี้แหละเพื่อลูกสาวเป็นคนสว้าสู่กินเพิ่นถึงก็มาฮอดไปเอาปลาแห้งเพิ่งมาครับพี่น้อง
อันไผ่กลับเมื่อหรอบ่ พักผ่อนตามอัธยาศัย
ไปนอนว่าอยากตื่นบ่ทัน
<laughs> โอ้ยังฮ้อนจักหน่อยเด้อพี่น้อง
ก็เอาส้อมมาตัวเฒ่าเอาส้อมมากิน
เดี๋ยวก็ให้มันเย็นก่อนเนาะ
เอาส้อมมาจับข้างนึงแล้วก็เอานั่น จันก็เอามีดน่ะเอามีดจอกลงนะเฒ่า
ไม่ได้ใส่มีดดอกไก่เปื่อยปานนี้
อายห่วยๆ
อ๋อ โอ้จ้าจ้าบ่เป็นหยังจ้ะแม่ บ่พอดีมื้ออื่นมันมีอั่นปลามีหมูก็เลยนึกว่าแม่ว่าง แต่ว่าบ่เป็นหยังจ้ะ เดี๋ยวแล้วจังอันนี้
ฮ้อนพี่น้องครับ ให้มันเย็นจักหน่อยกัน
เอา
มื้ออื่นแม่ดำนา
ตับไตใส่พุง
สู้ต่อไปแล้ว
เดี๋ยวยายปางจัดการบ่ได้ยากดอก
เออ
จักเจ้านี่
เข้มยับแม่
มันคือกากบาทหมายความว่า
กากบาทนี่หมายถึงแบบมันบ่ได้แห้งแบบสนิทมาก เกือบแห้งแล้วสวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้
มื้อนี้กฐินน้อย
ที่มานำเสนอ พ่อใหญ่น้อย
พอเฮ็ดจักโตนี่พ่อ
พ่อใหญ่น้อยว่ามันได้
ตัวเดียวได้ลูก
ประมาณจัก50กว่านาที <laughs> บ่ฮอดชั่วโมงดอกเอ้า เจ้าก็จั่งแม่นเว้าเนาะพ่อใหญ่น้อย
อ๋อย่ามันเปื่อยโพดเด้
50กว่าชั่วโมง
มันเคยกับ
นาที
2-3 นาทีกับเอฟเปื่อยได้ดิ เริ่มปีนี้พี่น้อง
เราก็เว้าไป
ต้มจนเปื่อย
นี่พอดีได้พี่น้องมีแม่นว่าอย่างนี้แล้วนี่ พอดีสัน
เจ้าอื้อก็มาขะล้นอยู่นี่เด้อเดี๋ยวนี้ ฮ้องกรีดใส่กล้องแม่ไสถ้าเบิ่งเป็นหยัง
มาเล่นดินติ
ว้าย
คือแดดอยู่คือว่ามีแฮง
อิหยังก่อเอ็ม
นะคือแดดอยู่
เป็นโตที่คั่ว ลงรอบบ่ายประมาณนี้อะ
จ้อยพี่น้องอิหยังแหน่ก็รายงานผักได้แม่เนาะ
เอา หอมต้นหอมหอมแดง อันผักแพรว
แต่ละแหน่พ่อใหญ่น้อยคือมันตาเลียโตน
วิญญาณสะระแหน่ มื้อเช้าใส่กะลาวไปรอบหนึ่ง
พวกน้ำมีทันพี่น้องเอ้ยจะมันกินแซ่บครับ
เมื่อวานก็อีลุงเงาะบ่มื้อก่อนก็คุณเหย้า
มื้อเช้าเห็นเราอยู่สะพานสามเด้อ้าย
หืม
อีลุงอะ
มีจอดรถจาก
บ่เว้าเรื่องอีลุงน้ำขึ้นรึน้ำลง
น้ำส่ำเก่าหั้นล่ะ
ส่ำเราเห็นน่ะบ่
น้ำต้ม
เลาแฮ่งอยากไป
เสิร์ฟเบอร์มะขามอ่อนเสิร์ฟตะไคร้หอมๆพี่น้องเอ้ย
อันนี้น้ำลงพอ
พอแล้วพอ
เอาสำนี่ละเนาะลูกเนาะ
มันสิล่วงน้ำคือรอบนั้นจำได้บ่ <laughs>
<laughs> ปรุงมีขึ้นแน่เนาะ
ปรุงจนเมื่อยก็บ่ขึ้น
เพราะเพิ่นเสิร์ฟแต่เกลือแล้วลูกเด้อ
จิ้มน้ำซะก่อน
ชิมเลยค่ะ ยังไม่เค็ม
เจ้าก็ใส่น้อยๆหนึ่งเด้
อันนี้เกลือค่ะเกลือ น้ำปลาค่ะหน่อยนึง นี่ผู้ถือกล่องก็บ่พาก
เอาก็พากเอามันร้อนเด้อพี่น้องตอนนี้
ข้าวคั่วค่ะ เนี่ย
แม่นแล้วพี่น้อง
พ่อใส่ลืมผงชูรส
พี่น้องก็ลง
พอเถอะ
พี่น้องลงจากรถแอร์
ลงจากแอร์เนาะ โอ้อย่าเฮ็ดเผ็ดหลายเด้อพี่น้องคือแดงจึ่งครึ่งเด้อ
บ่เผ็ดบ่เผ็ดอย่าไปย้าน
โอ้ โหมันมั่งแล้วได้พี่น้องหั่นหัวไก่จัดการละเรียบร้อย
เอาใส่ลงมาเลยผงชูรสนะคือยังน้อยแท้
แซ่บ เอาเบิดนี่ล่ะลูก
มันบ่พอดอกเฒ่าส่ำนี่
อ๋อ มันดีหน่อยก็ได้หัวนะ
บ่
ถ้าเสื้อโบงก็สวดหัวนะ
ติ เอาตักได้แล้วมันยังเอาไปเอาคืนอยู่
เดี๋ยว
เออพี่น้องเอ้ยเออ
นี่ เอาละ
พอ
บักนาว
<laughs> พอดี
เอามักย่องเด้อพี่น้องเอ้ย
ค่ะบักนาว
โอ้สดน้ำร้อนๆเด้อก็สิคัก หาเดียวโตก็ซื้อไว้ให้อยู่เด้
บ่า
เชื่อเบอร์มะขามอ่อนมีส้มไปเลยบ่ลูก
มีปลาเลอ
มันถือบักนาวมันหอมเด้อเฒ่า
เออเสือเอิดอะไรว่าแซ่บก็ซื้อ
นี่แม่ อะ
ลงไป
เอาลงไป
ใส่ผัก
มีแซ่บ
พี่น้อง
เซอเลยพ่อบอกว่าให้เซอ
จักซื้อหยังเนาะเฮาก็ได้ เธอฝากซื้อ หญ้าไป
หิวข้าวแรงเด้อเดี๋ยวนี้ ไปอันนั้นก็ บ่กินอิหยังคิดนำซั่วไก่อำลำอำลำ พ่อมาชิมเด้อพ่อเอ้ย
เออเดี๋ยวพ่อล้างมันกระโตกก่อน ไปมาเข้มมือมานี่
ยังบ่แม่
กินนะ
ยุงแม่เอาหมดอันโบกนั่นก็เด้ยุงน่ะ
ใส่ชิมเลย
เสียบเทื่อหนึ่งละ
จางให้เข้มลูกส้มพอดีบ่เผ็ดบ่
ใส่น้ำปลาอีก
บ่สมปานใดอะ
มีส้มก็ซื้ออีนั่นเหนียวในมันซื้อเด้อมันละขม
โอ้ น้ำก็หลายแต่ว่า
นิดนึง
จะเอาดูปานนั้น
พอซื้อเกลือน้อยพอเนาะทีแรกซื้อซ้อนนึง
แม่นแม่น
เต็มพอดีซื้อเครื่องซ้อนนึง
โอ้
เลยเบิ่ง
ต้องใส่หนักๆเด้อเฒ่าใส่เกลือน่ะมันคันใส่หลายนั้นบ่เค็มเด้คันใส่น้อยน่ะมันจั่งเค็ม
โอ้ย เพื่อภาวะ
ต้มหอยไหม
<laughs> ซิมก่อนนะพี่น้อง
คือเอาอันช้อนน่ารักอะ โอเค เราติบข้าวมาลูก
คือมีทันหัวจักรสชาติไปเลย
บ่ค่อยเผ็ดปานใดเนาะ นี่แม่น่ะย้านแต่เผ็ด
เพิ่มลงไปลูก แล้วก็เพิ่มเกลือนิดนึงเด้อ
นี่
โอ้เฮาเสิร์ฟเกลือมีถึงรอบแรก
โอ้ใส่เกลือสามเทื่อแล้ว
เอ้าพอค่ะรุ่น
เอาเกลือมาใส่ลูกเอาเกลือ นั่น
นี่
จักหนีอิหยังดอก เมื่อน้อยหยิบแปะ
<laughs> ข้อยว่าสิกินข้าวอย่าให้มันลมบังข้อยหลาย <laughs> ข้อยว่าสิกินข้าวอิ่มจั่งเอารถเข้า <laughs> มันร้อน
เอาพี่น้องอ่ะ
ซิมก่อนบาดนี้
เอาซิมไปซิมมา
แต่ว่าได้กิน
แซ่บแล้วบัดนี้พี่น้องได้การอ๋อกระโตกมาเสิร์ฟเลยลูกบัดนี้โอ้โถ้ยบ่ผิด
ไปหั่นน่ะ
เอาร้อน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 
โอ้
สิกินให้เบิดนี่เลย
โอ้กินเบิ่งซะก่อน
บ่ได้แม่ อิหยังก็ตามแต่ให้อิ่มไว้ก่อน
อย่าโพดอย่าโพหลาย
ลูกพ่อใหญ่น้อย
เลิกกินยังว่าอิ่มเพิ่นว่า
แม่น
ในตำรา
แม่นพอแม่นแม่น
เอายามเมื่อมันมีน้อยเด้
มีเป็นเพ้อ
คันมันมีน้อยเราก็ค่อยจำ
เออ
ค่อยจิ
แต่คันมีหลายกินไว้ก่อน
มันเลยได้หลายกับบิคำใหญ่ๆ มื้อนี้ตั้งกล้องทางเลยแล้วลูก
เอาพี่น้อง
ไปแล้วครับ
มาเด้อครับพี่น้องบาดนี้มากินต้มซั่วไก่เด้อครับ สดน้ำร้อนๆบ้า เฮาท้าไว้
อากาศก็ร้อน น้ำก็ร้อน
เพิ่นว่าคน
แต่ว่ามันมีดาวจังเม็ดเด้อ
เพื่อล่ะมาเด้อตาเอ้ยกินข้าวเด้อ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ซีนหน้าเอิก
มาเฮา แซ่บครับ
เอ้า
พี่สะใภ้เจ้าเด้อ
ปลาแดะบองกับประกาศหินเหมือนกันนะ
เสียงพ่อก็ยังเป็นหวัดเด้อครับ
ในมาคิดเฮือนหูดังมันเงินเป็นเสียงมีดีแล้วลูก
มื้อนี้เราไปตากแดดอีกบ่แม่
ไปบ่ได้หมดสภาพมื้อนี้
มันฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ย
จน 6โมงนะแม่เนาะ
เพื่อกันอย่าไปหาตาแดดเด้อช่วงนี้ ไปลึกอีหลี
แล้วแม่ก็ไปหาหดนั่นหดนี่
แม่ตับ
ข้อยนอนเล่นพะนะนอนเล่นอิหยังคือดังกอกๆจั่งซั้นข้อยว่า
เราไปนอนอยู่ไส
อยู่นี่น่ะ
ขนาด นั่งอยู่ห่มเถียงหน้าน้อย เสื้อจนปีหือออกโอ้โห
บ่ได้บายหนอเลยมื้อนี้บายแต่มีดกับตาจั่น
บาย บายไม่ได้มันฮ้อน
ตาจั่นมาเฮ็ดเก็บฟืนช่วย
ไปหาตากแดดอะไรได้
เขาเจ้าว่ากลางวันมันจะโดนขึ้น ปรากฏการณ์หยังเนี่ยนะไส
เขาไม่จะบอกว่า โลกมันแบบร้อนขึ้นร้อนขึ้นไปน่ะ
อืม
เราต้องฟ้าวหาทางป้องกันและแก้ไข
คืออยู่ ต้นไม้พี่น้องก็ปลูกหลายเลยเด้ ต้นยางต้นอะไรเพิ่นปลูกน้ำว่างยางก็ทึกคือโขมนี่ เพิ่นมีทันใหญ่เลยฮ้อนคือเก่า
เดี๋ยวใส่พาพ่อไปซื้อมาปลูก
เฮาก็มีได้มองปลูกก็ดอนนี่แหล้วลูกที่แคบ
มันทอง
อืม
มันปลูกหลายปานใด
ปลูกคนละต้นพ่อต้นหนึ่งแม่ต้นหนึ่งชายต้นหนึ่งตำต้นหนึ่ง ต้นยางไปปลูกไว้นาแม่ตู่จักใหญ่รึบ่ใหญ่
ใหญ่แล้วเด้อครับ ต้นส้มป่อยเลาก็ใหญ่แล้วครับจนได้เฮ็ดคลิปกิน
อย่าปลูกเครือเถงหนาเด้อลูกเอ้ย
เท่าใด
ยาน
ลำต้นใหญ่เป็นตาย้าน
ต้นยางน่ะ
แม่น
บ่อยู่พู้น
อยู่นำกกอก
อยู่คูสาพู้น
นี่เด้เบิ่งต้นนี้ล่ะบ่มันธรรมดาเด้
อ๋อนี่บ่ครับ
หือ
ขนาดมีท่านใหญ่ก็รอได้โหลน
เดี๋ยวนี้ส่ำนี้อาจิ
ใหญ่ไว้เด้อต้นยางนะ
นั่นเด้อ
20 ปีนี่แปรรูปได้ ไหมหน้าแปดหน้าเก้าพุ่นน่ะ เด้อเขาเป้ปลูกไว้อยู่มัน สวนไม้โยคาลุงสมนะ ประมาณ20 ปีน่ะกอดมีอยู่ห่มเลย ป้าโตว่ะ ลืมซิมลูกชิ้นว่ะ ลูกชิ้นฮายาโตะ หมอท็อป
อันนี้เราไปขายได้บ่ครับพ่อหรือว่าเพิ่นปิดบ้านปิดหยัง
บ่ปิดเลย
หมอท็อปบ่
อ๋อครับ
ขายดีอยู่เด้ เพิ่นก็มาสุดซอยอะ
อืม
ใส่แมสเอา
เราลืมไอ้เอ็นนะ ไอ้เอ็นว่ามาพี่เด้อแล้วแล้ว
โอ้มีแต่แนวแซ่บๆอยู่ครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกหม่องทุกบ่อนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมทั้งลูกเขยลูกสาวทั้งแม่ใหญ่ปางครับทั้งพ่อใหญ่น้อยนะครับ
เจ็บตาย
<laughs> กินซั่วไก่ครับแหลงนี่แซ่บครับขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
พี่น้องฮ้อนบ่น้อ
<laughs> อากาศร้อนช่วงนี้